สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ความประทับใจเมื่อแรกเห็นนั้นถือเป็นสิ่งที่มีผลเป็นอย่างมากครับ เมื่อคนสองคนได้พบเจอกันครั้งแรก โดยที่ยังไม่รู้จักกันมาก่อน ซึ่งแน่นอนครับว่าในบรรดาผู้หญิงทั้งหลาย พวกเธอก็จะมักมีจุดโฟกัสว่าจะมองผู้ชายที่อะไรเป็นอันดับแรกก่อนที่จะตัดสินใจว่าพวกเธอควรสนใจผู้ชายคนนั้นหรือไม่ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 สิ่งที่ผู้หญิงจะมองอะไรในผู้ชายก่อนเป็นอันดับแรกนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ใบหน้า แน่นอนครับว่าไม่ใช่เฉพาะคุณสาวๆเท่านั้น เพราะไม่ว่าใครก็ต้องมองหน้าก่อนเป็นอันดับแรกเมื่อพบปะผู้คนสำหรับในด้านความมีเสน่ห์ต่อสายตาสาวๆนั้น ใบหน้าก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญอันดับแรกๆครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีใบหน้าอันหล่อเหลาดังเทพบุตรหรือดาราซุปตาเสมอไปครับ เพราะสิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการก็คือผู้ชายที่ดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้า หนวดเครา ทรงผมที่ดูเกลี้ยงเกลา สะอาดสะอ้าน ไม่ปล่อยรกรุงรัง แม้จะไว้หนวดเครา แต่ถ้าเหมาะสมกับโครงหน้า ก็ถือว่าเข้าท่าเช่นกันครับ ข้อที่ 2 รอยยิ้ม ถัดจากใบหน้าสิ่งที่คุณสาวๆจะเห็นก็คือรอยยิ้มของคุณหนุ่มๆที่เป็นการแสดงออกให้พวกเธอเห็นว่าคุณเป็นผู้ชายที่มีความเป็นมิตรอ่อนโยนอารมณ์ดียิ่งถ้าบวกกับแววตาและท่าทางอันเป็นมิตรของคุณด้วยแล้วมันจะช่วยให้ดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นเยอะเลยล่ะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือหากคุณยิ้มจนเห็นฟันจะต้องมั่นใจด้วยครับว่าคุณมีฟันที่สะอาดเพราะนั่นก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองหรือไม่กันแน่ครับ ข้อที่ 3 รูปร่าง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คุณผู้ชายดูมีเสน่ห์ในสายตาของคุณสาวๆก็คือรูปร่างของคุณครับถึงแม้ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักชอบผู้ชายหุ่นดีหล่อล่ำแต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีกล้ามล่ำบึกหรือเป็นคนที่อวบอ้วนก็ยังสามารถดูมีเสน่ห์ได้หากคุณแต่งตัวหรือเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างของตัวเองก็จะสามารถกลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ได้ครับ ข้อที่ 4 การแต่งกาย ไม่ว่าคุณจะแต่งกายอย่างไร สไตล์ไหน นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงอาจใช้ตัดสินความเป็นตัวของคุณเมื่อแรกพบทั้งเสื้อผ้า รองเท้า และเครื่องประดับต่างๆ ทุกอย่างล้วนบอกถึงสไตล์และความเป็นตัวตนของคุณได้ และนั่นก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสาวๆใช้ประกอบในการตัดสินใจว่าคุณคือผู้ชายที่เหมาะสมกับพวกเธอหรือไม่ครับ ข้อที่ 5 ความสะอาด นอกจากรูปร่างหน้าตาและการแต่งกายแล้ว ความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณผู้หญิงไม่เคยมองข้ามเช่นกันครับ ซึ่งความสะอาดนี้ก็คือทั้งร่างกายและเสื้อผ้าที่ดูรวมๆแล้ว ผู้หญิงควรรู้สึกว่าคุณผู้ชายคนนี้เป็นคนสะอาด มือไม่สกปรก เล็บไม่ดำ กลิ่นตัวไม่แรง หรือถ้าใช้น้ำหอม กลิ่นของน้ำหอมก็จะส่งผลต่อการดึงดูดสาวๆได้เช่นกันครับ ข้อที่ 6 บุคลิก แน่นอนครับว่านอกจากสิ่งต่างๆที่กล่าวมาแล้ว บุคลิกก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะช่วยบ่งบอกความเป็นตัวคุณได้ และคุณสาวๆก็จะใช้มันเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการตัดสินคุณว่าผู้ชายที่บุคลิกแบบนี้จะถูกใจและเหมาะสมกับพวกเธอหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นกริยาท่าทาง มารยาทรวมทั้งการใช้คำพูดและน้ำเสียงที่คุณแสดงออกมาเมื่ออยู่ต่อหน้าเธอและผู้อื่นด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 6 สิ่งที่ผู้หญิงจะมองอะไรในตัวผู้ชายก่อนเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว การที่คุณสาวๆ จะตัดสินใจรักใครนั้น ก็ต้องดูจากนิสัยใจคอและความเข้ากันได้ด้วยครับ แต่สิ่งที่ผู้หญิงสามารถมองได้จากภายนอก เมื่อพบกันครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นประตูด่านแรกที่พวกเธอจะตัดสินใจว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ